บรรยากาศอบอวลไปด้วยความฟินในคอนเสิร์ตทำบุญหวังผลของศิลปินสาวสุดติสปาล์มมี่อีฟปานเจริญกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมาก เมื่อมีช่วงพิเศษที่เรียกเสียงกรี๊ดได้ทั้งฮอลล์จากแฟนคลับ และทีมงานเบื้องหลังกับโมเมนต์สุดพิเศษที่เบลล่าราณีนางเอกซุปตาร์ปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญบนเวที โดยมีวิล ชวินเจียรวนนท์ทายาทธุรกิจหมื่นล้านจากเครือซีพีมารับบทพระเอก เอ็ม วี สุดหล่อเคียงข้างกันทำเอาแฟนๆต่างจับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันอีกครั้ง เพราะเคมีที่ทั้งสองปล่อยออกมานั้นหวานไม่ไหวจนคนดูใจบาง ไฮไลท์เด็ดที่ทำให้โลกโซเชียลแทบแตกคือช่วงสัมภาษณ์บนเวทีที่ปาล์มมี่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนหมู่บ้าน ด้วยการตั้งคำถามแบบจำลองบรรยากาศคล้ายพิธีแต่งงาน โดยหันไปถามหนุ่มวิลด้วยน้ำเสียงขี้เล่น แต่มีความจริงจังว่าคุณวินคุณยินดี ที่จะรับคุณเบลาเป็นแฟนของคุณไหมคะทำเอาหนุ่มวิลถึงกับเขินจนพูดไม่ออกขณะที่สาวเบลล่าก็เขินตามก่อนจะหัวเราะออกมาท่ามกลางเสียงกรี๊ดลั่นของทีมงานที่อยู่หลังเวที สร้างโมเมนต์หวานชวนฟินที่หลายคนบอกว่านี่มันพรีเวดดิ้งเวอร์ชันเล่นใหญ่ชัดๆ แม้ในโลกความจริงจะยังไม่มีการประกาศชัดเจนว่า ทั้งคู่คบกัน หรือไม่แต่หลังจากคอนเสิร์ตวิลชวินก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับเบลล่าลงอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าเบลล่าคือผู้จัดการส่วนตัว และเน้นว่าเนื้อหาทั้งหมดเป็นการแสดงเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์จริง แต่แฟนๆที่ติดตามก็อดจิ้นไม่ได้เพราะแม้จะบอกว่าเป็นแค่บทบาทในงานแต่สายตาท่าที และเคมีของทั้งคู่ก็สื่อถึงความสนิทสนมเป็นพิเศษ และหลายคนก็อดลุ้นไม่ได้ว่าในอนาคตอาจมีข่าวดีออกมาจริงๆก็เป็นได้